ว่าจังไดล่ะเฟมี่ แซ่บบ่กินนม แซ่บบ่
แต่
ไหน กินซ้ำไหนกินนมบ่ให้พ่อฟังกะดู ไหน ไหนเก็บตาหม่องไหนเก็บตา ไหนตาเก็บตาหม่องไหน เอาส่องกระจกดูดิส่องกระจกดูเห็นบ่น่ะ เอาส่องกระจกดูเห็นบ่น่ะ บ่แม่นนี่แม่กระจกนี่แม่กล้องนี่แม่ สิไปปีนกระจกได้บ่นี่แม่กล้องหนูนี่แม่ โอ้บางคนน่ะสวยเอ้ยเอ้ย ว้ายเครียดละบาดนี้สู เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่ะยิ้มแด่ไอ้หนึ่ง ว้ายว้าย เฮ้ย
นมนม
นมอยู่ไหนล่ะ อันนี้เดี๋ยวนมล่ะ เด้
เอ๊ะ
เอาเอากินนมโซ่ดู กินนมโชว์ว้าวอร่อยไหมอร่อยไหม
อืม
เอายกขาสูงยกขาสูง ยกขาสูงบ๊ายบาย พอแล้วแค่นี้แหละบ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบายโอเค